ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทอรัตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีเมถุนนะฮะ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระพุธนะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพระพุธที่แปลว่าตนุที่แปลว่าตัวเราอะนะ ไปสัมพันธ์ดีก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีกันเนี่ย เราจะเรียกว่าภพพันธุ นะพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับ ความอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวเนาะตนุไปไหนก็ปรากฏว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิก ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอรินะครับ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สิน ความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับนะ ตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าตัวเราเนี่ยเจอปัญหา ปัญหาในลักษณะต่างๆ แต่ว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรนะครับ ตั้งรับก็จะเป็นการขยายว่าคุณจะเจอเรื่องนั้นนะว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาก็ต้องอยู่ที่ว่า นะเป็น การกินีไหมนะฮะถ้าเป็นการกินีก็ค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็นะครับแค่มีการพัฒนาตนหรือมีปัญหาก็แก้กันไปประมาณนี้นะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนพันธุนะครับ พันธุไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับ ร้อน ที่อยู่บ้างก็อาจจะมีปัญหากับครอบครัว อาจจะมีปัญหาคนที่ทำงาน นะครับ ของเสียของซ่อมนะครับ รู้สึกนะครับ มีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเนาะ ก็จะทำให้เราเองเนี่ย นะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะต้องหงุดหงิดหรืออาจจะไม่สบายใจนิดนึงนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของวาจาคำพูดการสื่อสารนิดนึง นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวนะครับหลายๆดวงนะครับ อยู่ในภพเรือนไม่ค่อยดีนะครับ ก็อยู่ในเรือนอริเยอะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพอสมควรนะครับ เดือนนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะครับนะตนุอยู่ในเรือนของอริพันธุอยู่ในเรือนอริเนี่ยยังหมายถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับของคนในบ้านนะครับ หรืออาจจะมีเรื่องกังวลนะครับของคนในบ้านหรือคนในบ้านสร้างเรื่องสร้างปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ แต่ว่าดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็นะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ติดระวังพิษก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับ ก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราเสวยฤกษ์ดีเราเสวยฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับ ก็เป็นฤกษ์ เขาเรียกว่าฤกษ์ยิ่งใหญ่นะฤกษ์สะดวกสบายนะครับนะก็จะทำอะไรพยายามอย่าหน้าใหญ่ในโตให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเพราะว่าฤกษ์ดีแต่ว่าอยู่ในภพเสียเนี่ยบางทีมันอาจจะเสียหายเพราะความหน้าใหญ่ในโตได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเราเสวยสมโนฤกษ์อ่านี้นะครับเป็นฤกษ์นักบวชก็เป็นฤกษ์ค่อนข้างที่จะใจดีนะครับนั่นก็หมายความว่า เวลาแก้ไขปัญหาอะไรไงต้องใช้สติพอสมควรนะครับก็จะทำให้ผ่านไปได้เนาะวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเนี่ยนะครับเราเสวยนวังปูเอกช่วงนั้นก็จะทุ่มโคตรทุ่มไผ่เนาะจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นที่สุดในช่วงนั้นนะครับถ้าจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็ทำในช่วงนี้จะดีนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสหชะเนาะสหชะก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะพี่น้องท้องเดียวกัน สหชะไปไหนก็ปรากฏว่าสหชะไปอยู่ในราศีพิจิกหนึ่งถึงสิบห้าไม่ค่อยจะดีนะครับหนึ่งถึงสิบห้าก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับสหชะแปลว่าสังคมอริก็แปลว่าอุปสรรคก็ นะครับไม่ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับหรือเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดทำความลำบากทำความอึดอัดใจให้เนืองๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดบังเอิญคุณมีดาวพระพุธเป็นการเอ่อโทษทีถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีเนี่ยก็ระมัดระวังในเรื่องของภัยที่เกิดจากสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่ออุบัติเหตุนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อมิจฉาชีพต่างๆเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วมันถึงตัวนะครับมันถึงตัวด้วยนะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับนะอ่ะดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีพิจิกเนาะหนึ่งถึงสองเนี่ยเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบาย สามถึงสิบห้าเนี่ยเสวยสมโนก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยที่มันจะมีปัญหาจะเป็นในช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสองนะครับเราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็วันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ย นะครับเราจะเข้านวางปูเอกช่วงนั้นเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆเนาะหลังจากนั้นก็จะเริ่มดีแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะไปสถิตอยู่ในราศีธนู เราจะเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเนาะนะครับสหชะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับในวันที่สิบหกนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกา สิบหกถึงยี่สิบแปดเนี่ยเราเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนฤกษ์เข้าหานั่นเองนะครับก็จะเป็นช่วงที่นะครับจะมีเพื่อนฝูงมีคนเข้ามาหาสังคมเข้ามาหานะครับถือว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าพบเรือนดีนะครับสหชาปัตตานีคือการร่วมมือกับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดหรือได้รับผลดีจากสังคมในการร่วมมือต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเสวยสมโนนะก็ฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับทำอะไรยังไงเรื่องของผลประโยชน์ต้องให้ลงตัวนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวัง นะครับจะเป็นในวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะระมัดระวังนิดนึงนะครับเราจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นก็นะอาจจะขัดใจหรืออาจจะมีปัญหานะครับกับเพื่อนฝูงนะให้ระมัดระวังนิดนึงนะแล้วก็วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดอันนี้ดีนะครับเข้านวางปู่เอกช่วงนั้นเหมาะสำหรับการจะร่วมมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาในช่วงนั้นนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพราภะเนาะราภะก็แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีต่างๆนะครับแล้วก็ ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินนั่นแหละความอึดอัดใจความไม่สบายใจนั่นแหละนะครับลาภะไปไหนก็มาอยู่ในราศีกรกฎเราจะเรียกว่าลาภะไปกระดุมพระเอออันนี้ดีนะ นะคำว่าลาภะไปกระดุมพระลาภะก็แปลว่าความโชคดีแปลว่าโอกาสอะไรต่างๆในเมื่อลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระก็แสดงว่าจะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับนะหรือจ็อบเสริมอะไรต่างๆนะก็ถือว่าดีก็จะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของนะครับการเงินการทองอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญท่านมีดาวอังคารปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะจะอ่านว่าอลิไปอยู่ในเรือนกระดุมพระและเป็นการกินีเนี่ยแปลว่าปัญหาเรื่องของการเงินก็มีพอสมควรนะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของเรานั่นแหละไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรตัวนั้นจะเป็นการขยายทีแน่นอนครับเวลาดาวเจ้าเรือนอลิไปอยู่ในเรือนของนะครับกระดุมพระก็ต้องมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองให้ดีนะครับถ้าวางแผนไม่ดีก็จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองนะครับถูกคนเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะครับหรือชักหน้าไม่ถึงหลังอันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับ ดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับนะก็หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเสวยฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ ฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์ดีนะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวเดินถอยหลังเนาะ ก็เลยส่งผลให้บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีความไม่แน่นอนนะครับมีความไม่ชัดเจนนะครับนะอันนี้ก็ต้องให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับบางทีมันล่าช้ามันไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนาะ เราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับแล้วก็ในราศีมีนนะครับก็นะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ กัมมะไปไหนกัมมะไปวินาศนะครับคำว่ากัมมะไปวินาศเนี่ยมันก็จะเจอเรื่องค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับกับเอ่อเรือนวินาศกับเรือนอริเนี่ยเขาเล็งกันนะเรือนนะเรือนเขาเล็งกันเวลามีดาวเนี่ยมันจะกระตุ้นพอสมควร ก็จะทำให้เราบางครั้งเนี่ยเบื่องานเซ็งงานเบื่อคนเบื่อวิถีชีวิตนะครับบางทีตัวเองก็เซ็งอะไรหลายๆอย่าง นะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะเรื่องงเรื่องงานพยายามมีหน้าที่อะไรเราก็ทำตามที่เราได้รับมอบหมาย นะครับบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกเอาเปรียบนู่นนี่นั่นก็เอาหัว ไปนาเอาตาไปไล่ไปก่อนนะเพราะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาปุ๊บช่วงนี้เนี่ยมันจะมีผลนะครับทำให้เราแพ้ทางเนี่ยบางทีถูกใส่ร้ายป้ายสีบางทีก็ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะหลายๆอย่างนะครับพยายามทำอะไรที่เรามั่นใจว่าเราทำได้ นะอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็อย่าไปรับปากนะครับหรือถ้าทำก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าขอคำปรึกษาอยู่เนืองๆมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตานีที่แปลว่าคู่สัญญาก็ตกวินาศนะครับก็ เขาเรียกว่าไม่จริงใจนะคู่สัญญาก็ไม่จริงใจนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็สำหรับบางคนในพื้นดวงเดิมเนี่ยคู่ครองไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยถ้าดาวมาประมาณนี้ก็ก็อาจจะสร้างปัญหาให้หรือทำให้อึดอัดหรือทำให้ไม่สบายใจด้วยนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นช่วงที่ชาวราศี เมถุนเนี่ยอยู่ในจุดที่ เนี่ยก็ประมาณเกือบสามเดือนนะครับนะช่วงที่ดาวอยู่เนี่ยอริปัตตนิมรณะเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะต้องปรับตัวให้ดีนะครับเพราะว่ามันปัญหามันค่อนข้างที่จะ เข้ามาเยอะพอสมควรเราต้องมีสติพอสมควรนะครับแต่มันก็จะทยอยค่อยๆดีขึ้นไปนะนะครับค่อยๆทยอยดีขึ้นไปนะครับก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องงานนะครับเรื่องคู่ครองอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าไว้ใจ นะครับแล้วก็คนที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ก็ดูดูกันต่อนะครับอย่าเพิ่งตกลงปรงใจหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับ มันยังไม่มีความชัดเจนนะมันก็อาจจะทำให้เราเสียอกเสียใจได้เหมือนกันเนาะนี่ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับอ่ะ ดาวพฤหัสบดีนะครับตอนนี้ก็ นะครับท่านก็เดินถอยหลังอยู่นะครับแต่ว่าเอาละถอยหลังก็ยังเข้านวังดีนะตอนนี้ก็ หนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยเทสาตีนะครับก็เป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับ นะแล้วก็วันที่เจ็ดถึงสามสิบ เนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะเข้าภูมิปโลเลยนะเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงแล้วเข้านวังภูเอกคุ้มโทษคุ้มภัยก็ในช่วงของเดือนนี้ดาวพฤหัสก็ยังถือว่าให้คุณยังคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่นะนะครับแต่ก็พยายามอย่าประมาทละกันนะเรื่องงานเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรก็พยายามอย่าประมาทนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับ คำวินาศเนี่ยก็แปลว่าลับลับซ่อนเร้นปิดบังนะครับไม่เปิดเผยเนาะ นะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะเนาะปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารนะครับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการเนาะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเนาะนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยตกเรือนมรณะนะนะครับตั้งแต่วันที่ ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะเวลาตีหนึ่งเก้านาที นะก็ลูกน้องก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเนาะไม่อยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่า <laughs> เราไม่สามารถที่จะไปอะไรเขาได้บ้างนะครับบางทีก็ขัดขืนบางทีก็ตั้งตัวเป็นศัตรูอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็แพ้ทางนะครับบางทีก็แพ้ทางลูกหลานบุตรหลาน นะครับก็หลายๆอย่างไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้นะก็ระมัดระวังก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับลูกหลานบุตรหลานก็สร้างปัญหาหรือฝีมือไม่ถึงหรือทำเรื่องให้ปวดหัวอะไรประมาณนี้แต่ว่า มันจะหนักหรือมันจะเบาอยู่ที่พื้นดวงเดิมเรานะถ้าพื้นดวงเดิมเราเนี่ยไม่ได้มีดาวศัตรูไม่ได้สัมพันธ์การกินมันก็เบามันก็เป็นเรื่องปกติมันก็โดนกันทุกคนนะสำหรับชาวราศีเมถุนแต่ว่ามันจะแจ็คพอตเฉพาะคนที่มีดาวไม่ดีตั้งรับดาวศัตรูตั้งรับเจอการกินีอันนั้นมันถึงจะหนัก นะครับนะอ่ะอีกภพเรือนนึงก็มาจากเจ้าเรือนวินาศเนาะวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะกักขังจองจัง วินาศเป็นมรณะนะครับก็ถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะครับก็ถือว่าภพเสียไปอยู่ในเรือนเสีย นะครับก็จบไปนะครับเขาเรียกว่าความวินาศไม่ถึงตัวความวิบัติไม่ถึงตัวนะครับเรื่องที่มันมีปัญหาก็สามารถคลี่คลายได้นะครับในกรณีที่แบบ ใสๆเลยนะเป็นทักษะที่ดีไม่มีอะไรมา ขัดขวางนะอันนี้มันถึงจะเป็น อะไรที่ดี นะแต่ถ้าเกิดมีดาวไม่ดีอะไรมาตั้งรับเนี่ยนะครับมันก็จะยุ่งพอสมควรนะและเรื่องของการประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะคำว่าปุตตะก็แปลว่าประมาทวินาศก็แปลว่าประมาทนะไปอยู่ในเรือนมรณะเขาเรียกความประมาททำให้เราเองเนี่ยเสียนะครับทรัพย์สินเงินทองเสียอะไรหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังก็ถือว่าเดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพอสมควรนะครับนะอ่ะดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรนะครับห้าถึงสิบสองในสวยโจโรเลอร์ นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่สิบสามถึงยี่สิบสองเนี่ยเสวยภูมิปาโรนะครับซึ่ง นะครับเป็นฤกษ์ แห่งความมั่นคงนะแล้วก็วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเนี่ยเสวยเทสาตีฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบ จนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเข้านวางปลูกเอกอ่ะอันนี้ดีนะครับคุมโทษคุมภัยจะทำอะไรยังไงสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆช่วงนี้ดีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรเลยจะเป็นในช่วง ของวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับวันนั้นเราจะเข้านวางพิษนะอันนี้ต้องระมัดระวังอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับต่อไปก็ยกย้ายราศีแต่ก็ไปปลายแล้วล่ะนะครับในวันที่สามสิบนะครับสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเวลา แปดโมงสิบเก้านาทีเสวยเทสาตีนะถึงจะเริ่มดีแล้วถึงจะเริ่มเข้าภพดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเนี่ย เราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะมรณะไปไหนมรณะไปสู่พระอ่าสุภะในราศีกุมเนี่ยเรียกว่าสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับชื่อเสียงความดีงามต่างๆเนาะ พอมรณะเข้าไปก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจไปอยู่ในเรือนของสุภะก็แปลว่าช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง นะหรือทำคุณคนไม่ขึ้นหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ นะหรือมรณะเป็นสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือเกษียณมีเหตุให้ช่วยเหลือเราได้ไม่เต็มที่เนี่ยเนี่ยมรณะสุภาก็ต้องระมัดระวังพยายามนะอย่าออกหน้าแทนคนอื่นมากจนตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนนะมันจะทำร้ายตัวเองการช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งดีนะ นะครับแต่ถ้าช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราเดือดร้อนอันนี้ก็ ต้องพิจารณาให้ดี นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญดาวเสาร์เป็นกาลกินีอันนี้คือจะมีปัญหาเรื่องคดีความนะเราจะเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรื่องของสุภะนะครับนะคดีความเก่าๆนะที่คิดว่ามันจะหายไปแล้วมันก็ไม่หายอ่ะมันก็ลื้อกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้หรือมีเรื่องที่อยู่ในใจ อะไรที่ซุกไว้ใต้พรมมันก็จะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวพระเสาร์ตอนนี้ถือว่าหนักนะครับนะท่าน เข้าเลิกเทวีอันนี้ดีนะครับเลิกนางพญาดีแต่ว่าบังเอิญเนี่ยท่านเข้านวังพิษไง ทุกครั้งที่ดาวเสาร์เข้านวังพิษเนี่ยมันจะมีปัญหากับบ้านเมืองเนาะ ช่วงที่เดินถอยหลังคราวที่แล้วแล้วก็เข้านวังพิษก็น้ำท่วมภาคเหนือ นะครับพอตอนนี้ดาวเสาร์ เข้าเริ่มเดินปกติเข้านวางพิษเนี่ยมีปัญหาแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านมาเลเซียภาคใต้เราอ่วมเลยนะโดนน้ำโดนอะไรประมาณนี้ นะครับนะเนี่ยมันก็เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยแหละนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้า เขาเรียกเป็นดาวดวงเมืองประเทศไทยและเป็นดาวดวงเมืองของโลกและดาวเสาร์เนี่ยเป็นกัมมะ ของโลกของประเทศไทยไง เออแล้วพอเวลาเข้านวางพิษอะไรประมาณนี้มันมักที่จะเกิดภัยพิบัติมันมักที่จะเกิดปัญหาอะไรต่างๆอะไรแบบนี้แล้วแบบดาวเนี่ยมันเดินถอยหลังหมดเลย ดาวเสาร์ก็เดินถอยหลัง เอ้าโทษทีดาวเสาร์เดินเข้านวางพิษดาวอังคารเดินถอยหลังดาวพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ยเขาเรียกพักองศา มันก็เลยเนี่ยมีปัญหานะก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยนึงนะครับก็เป็นอิทธิพลเนี่ยแหละเสาร์ นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อเนาะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมเนาะเราจะเรียกว่าภพสุภะนะสุภะก็แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ นะสิ่งดีงามความชำนาญการพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะ สุภะไปกรรมะก็ยังไม่ขาดคนช่วยเหลือนะเวลาสุภะไปกรรมะเนี่ยก็เรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะโอกาสมีนะครับโอกาสเกี่ยวเรื่องงานโอกาสเกี่ยวเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยเรามีเข้ามาเสมอแต่เพียงแต่ว่า เราเองมันหมดไฟเราเองมันหมดฟิลนะครับเราเองเนี่ยมันมองเห็น เอ่อแต่ปัญหาเหตุผลเพราะไอ้ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนวินาศทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนจริงแต่เพื่อนร่วมงาน ไม่เอาด้วยอย่างเงี้ย อ่าหรือแบบทำงานกับคนที่มันไม่เข้าขาหรือแบบจริตไม่ตรงกันอะไรประมาณเนี้ย นะแต่ไอ้เรื่องงานเนี่ยมีคนอุปถัมภ์อยู่ความรู้ความสามารถเรามีอยู่เพียงแต่ว่าเราเซ็งเท่านั้นเองถ้าเกิดเราสามารถแปลอารมณ์หรือความรู้สึกเราได้ถ้าเราแบ่งได้ว่างานคืองานนะเรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งอะไรประมาณนี้ทำอะไรก็เน้นเรื่องงานเป็นหลักก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาจิต เข้าไปเอาบรรยากาศเข้าไปเอานู่นเอานี่เข้าไปเนี่ยอันนั้นแหละมันก็จะมีปัญหาแล้วนะครับมันจะทำให้เราเองเนี่ย ไม่ไม่อยากอยู่ที่ที่มันอยู่และที่ที่มันอึดอัดและอะไรประมาณนี้ นะครับก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสนี่แหละที่เข้าวินาศก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมถุนหลายๆคนนะครับนะเบื่อเซ็งนะครับแล้วก็ทำคุณคนไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งยิ่งถ้าเป็นกาลกินีแล้วยิ่งแบบ เอ่อวิถีชีวิตก็จะถูกคนหลอกคนลวงอะไรเงี้ยนะบีบน้ำตาบีบอะไรเงี้ยนะทำให้เราแบบ สงสารน่ะแล้วมันก็ทำให้เราเสียนู่นเสียนี่ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ พระราหูนะครับก็เสวยราชาฤกษ์ทั้งเดือนนะครับก็จุดที่ต้องระมัดระวังเนาะสามสิบสามเบ็ดนะครับเข้านวางพิษนะครับไอ้ช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะอ่อนแอพอสมควรนะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตเนาะดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในราศีตุลนะครับก็เขาเรียกว่าภพ ปุตตะนะครับก็จะเป็นช่วงนะครับที่ได้วัตถุมงคลนะสำหรับบางคนที่ชอบนะ อ่าที่มาสายนี้นะเขาจะได้พวกวัตถุมงคลอ่าได้พระเครื่อง อ่าได้สิ่งที่แบบเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรเงี้ยเวลาดาวพระเกตอยู่ในภพของปุตตะเนี่ยมันจะมันจะได้ของเนี้ยแหละออกแนวแนวประมาณเนี้ยของที่ถูกใจของเก่าๆอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีไอเดียดีนะครับเป็นช่วงที่มีจินตนาการดีคิดอะไรยังไงก็นะครับมักที่จะมีปิ๊งแวบนะครับเข้ามาเอ่อทำให้ดลจิตดลใจทำให้เรา เอ่อทำอะไรยังไงมันก็ถือว่าโอเคแหละนะครับในมุมดีมันก็โอเคนะครับนะก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมทานศีลภาวนานะครับก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับนะหนักกลายเป็นเบาก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ ดาวหลายๆดวงก็เดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมพิพการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับดาวพระเกตย้ายวันที่สี่นะ ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการ นะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตาม นะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ